มาต่อกันเลยนะฮะตัวนี้ก็เป็น Forza 300 นะฮะมาทำการติดตั้งกระจกพับไฟฟ้า Forza นะตัว 300 นะครับวันนี้ก็วันที่ 14 นะครับ เดือน 4 65 นะครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สวิตช์ก็ เป็น 3 ทางนะครับแล้วก็มีโหมด safe mode นะครับเวลาเราเปิดปุ๊บกระจกเขาก็จะกางออก นะครับแล้วก็พับลงล่างนะครับแล้วก็ กางออก นะครับแล้วก็ปิดสวิตช์กุญแจกระจกเขาก็จะพับแบบ auto นะครับแล้วก็ตัว safe mode ตัวนี้นะครับ เบอร์ 0 ตัวนี้นะครับเป็นการปิดระบบการทำงานทั้งหมดเลยในกรณีฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์เสียไปล้มไปพับไปเฟืองแตกมาอะไรมาตัวนี้จะเป็นตัวฉุกเฉินในการปิดโหมดทั้งหมดนะครับรวมถึงการปิดสวิตช์กุญแจนะครับมันก็จะเป็นการ safe mode เช่นเดียวกัน นะครับคราวนี้ถ้าเราไม่ต้องการให้ทำงานแบบ auto นะครับเราก็แค่เปิดสวิตช์กุญแจ นะครับแล้วเราค่อยเปิดให้มันกางออกซะอย่างนี้ครับ นะฮะพอกางปุ๊บนะครับแล้วก็อันนี้หุบนะครับแนะนำให้เปิดการใช้งาน จะดีกว่านะครับดีกว่าเราปิด safe mode อย่างนี้นะครับ safe mode ตัวนี้เป็นเฉพาะกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับอันนี้กางออก แล้วปิดสวิตช์กุญแจ นะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดปลายนะฮะรีเลย์เขาจะตัดการทำงาน เห็นไหมครับตัวนี้เราสามารถที่จะใช้มือง้างได้ละ นี่ครับใช้มือง้างได้เลย นะครับ ข้างซ้ายและขวา หุบเข้าหุบออกนะฮะ อย่างนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วรวมถึงนะครับวันนี้ก็ลูกค้ามีการติดตั้งเรื่องของ ไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ เดี๋ยวให้ลูกค้าสตาร์ทรถดีกว่ามาสตาร์ทรถให้ผมหน่อย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คือไฟหรี่ติดแล้วนะครับเดี๋ยวเหลือซ้ายกับขวานะครับ มาแล้วเห็นไหมฮะท้ายเราจะดูมิติเต็มเลยนะฮะตัวนี้นะครับส่วนไฟเบรกก็จะเป็นไฟเบรกปกตินะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับต่อไปครับต่อไปยังไม่หมดแค่นี้ตัวนี้ก็จะเป็นไฟใต้เบาะตัวใหม่ล่าสุดที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ นี่ดึงออกมาได้เลยนะครับตัวนี้เขาก็จะมีโหมด นะครับ อันนี้เปิดตลอด แล้วก็แบบออโต้ใช้เฉพาะตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็จะตัดการทำงาน1นาทีอันนี้คือปิดการทำงานแล้วก็มี USB เสียบชาร์จได้เลยสามารถโยกย้ายไปเป็น ไฟฉายได้เลยนะครับคราวนี้เราติดเราก็จะติดไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเวลาเปิดใช้งาน แบบนี้ก็ได้หรือ แบบออโต้ก็ได้นะครับอันนี้ถ้ากระพริบอย่างเงี้ยเป็นออโต้นะครับเวลา ไปรื้อค้นอะไรพวกนี้ไฟเขาจะ ไม่ติดนะครับจนกว่าว่าเราจะปิดเบาะ แล้วก็เปิด เห็นไหมครับไฟเขาก็จะติดแล้วเขาจะดับภายใน1นาที นะครับตัวนี้จะเป็นการป้องกันเรื่องของ แบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับไม่ต้องต่อเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่แล้วนะครับสามารถถอดไปชาร์จได้เลยเพราะข้างในจะมีเรื่องของ แบตเตอรี่ลิเธียมอยู่นะครับสามารถที่จะเอาไปถอดชาร์จ USB ได้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับตัวนี้ก็คิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับ สามารถไปเป็นไฟฉายส่องกลางค่ำกลางคืนได้เลยนะครับอำนวยความสะดวกให้นะครับอันนี้ก็คือแบบออโต้ อันนี้คือปิดการทำงาน นี่ครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็กเป็นกาว3M นะครับอยากติดตรงไหนก็ติดไปเลยนะครับดูดปั๊บนะครับแล้วก็เปิดแบบออโต้ ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับเวลาเราปิดเบาะปุ๊บ เวลาเราเปิดเบาะเฮ้บไฟเขาจะติดแล้วก็จะตัดการทำงานเองแบบอัตโนมัติโอเคครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟใต้เบาะเวอร์ชันใหม่ของผมเองนะครับโอเค เรียบร้อยครับส่งงานให้ลูกค้าเลย คันนี้4 ปีแล้วนะครับบอกได้เลยสภาพ เอี่ยมมากนะ4 ปีใช้ไปแค่10,000 โลเอง แทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับโอเคครับนี่ครับ